ร่วมแสดงความยินดีเปิดที่ทำการธนาคารกรุงไทยสาขาศูนย์ราชการจังหวัดชุมพร เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2555 นายลิขิตศรีชาติ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ร่วมแสดงความยินดีกับนายประเวศเวียงวีระ ผู้จัดการสำนักงานเขตชุมพร ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน สำหรับการเปิดที่ทำการธนาคารกรุงไทยสาขาศูนย์ราชการจังหวัดชุมพร สำหรับไว้บริการส่วนราชการและประชาชนที่มาติดต่อราชการจำนวนมาก โดยมีนายชาติชายอุทัยพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดที่ทำการดังกล่าว ธนาคารกรุงไทยเป็นธนาคารพาณิชย์ชั้นนำของประเทศ ประกอบธุรกิจมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2509 สำหรับสาขาศูนย์ราชการจังหวัดชุมพร เป็นสาขาลำดับที่ 1088 เปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 16:30 น.